เส้นผมคือเสาอากาศพลังจักระที่เจ็ด เอ้ามาติดตามเช็คพลังงานกันแบบกระชั้นชิดกับพ่อหมอนะครับ วันนี้จับไพ่ใบเดียวครับผม ไพ่หนึ่งใบมาเลย มาดูกันไพ่นี้จะบอกอะไรกับเรา เอ้า เปิดเลยครับแหวบ Four of Pentacles สี่เหรียญ เป็นไพ่แห่งการกอดเก็บทรัพย์สิน พลังงาน หรือความรู้สึกบางอย่าง การจัดการทรัพยากรให้พอดี การรู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี ไพ่กำลังบอกว่าพลังงานแท้จริงไม่ใช่การเก็บกอดไว้เพียงลำพัง แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเก็บ เมื่อไหร่ควรปล่อย การปล่อยวางพลังงานที่เกินจำเป็น จะทำให้เกิดพื้นที่ว่างให้สิ่งใหม่ๆไหลเข้ามา เพราะแท้จริงแล้วความมั่งคั่งไม่ใช่การกอดเก็บ แต่คือการเปิดใจให้พลังชีวิตไหลเวียนอย่างสมดุล สมดุลกาย สมดุลใจ สมดุลจิต เมื่อเรารู้จักเก็บอย่างรู้ค่า รู้จักปล่อยอย่างอิสระ เส้นผมสะท้อนพลังงานชีวิต